อยู่สองสีด้วยกันนะคะ มีอยู่สองสีด้วยกันค่ะ เป็นสีครีมนะคะ แล้วก็สีน้ำตาลค่ะ ถ้าใครได้ติดตามเพจนะคะ ก็จะเห็นว่ารุ่นนี้เนี่ยดาใส่ออกมาน่ารักมากๆเลยนะคะ งานจะเป็นงานลูกไม้คอตตอนนะคะ เนื้อนิ่มแบบนี้นะคะ ลูกไม้เนื้อคอตตอนนิ่มๆแบบนี้เลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นสีออกครีมนะคะ เป็นสีครีม เป็นสีครีมนะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นสีน้ำตาลนะคะ สีครีมและสีน้ำตาลค่ะนะคะ สีครีมและสีน้ำตาลวันนี้นะคะ วันนี้ราคาพิเศษเหมือนกันเลยนะคะ วันนี้ราคาพิเศษเหมือนกันเลย หนึ่งพันสามร้อย บาทค่ะ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะคะ วันนี้ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะคะ มีสองสีนะคะ รุ่นนี้ยังพอมีไซส์นะคะ สามแปด สี่สิบ สี่สอง สี่สี่ แล้วก็ สี่สิบหก นะคะ หนึ่งพันสามร้อย บาททุกไซส์เลยนะคะ รุ่นนี้นะคะเราขอให้รหัสนะคะ เป็น B นะคะ เป็น B ครีม หรือว่า B น้ำตาลนะคะ B ครีม หรือ B น้ำตาลนะคะ หนึ่งพันสามร้อย บาทเท่านั้นนะคะ สำหรับลูกค้าที่เพิ่งเข้ามาติดตามเพจนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะอ่ะตัวนี้นะคะมีสองสีด้วยกันค่ะ สวยมากๆ ใส่สวยมากๆ ใครที่ไม่รู้ว่าเฮ้ยตัวเองจะใส่มีปลายทางไหม มีปลายทางค่ะ คุณบัวลานะคะ มีปลายมีปลายทางค่ะ ปลายทางมีค่าบริการเพิ่ม ห้าสิบ โอนส่งฟรีนะคะ มีปลายทางนะคะ ส่งทั่วประเทศเลย อยากให้ลูกค้ารีบสั่งนะ เพราะว่าเดี๋ยวจะติดปีใหม่นะคะ แล้วก็จะของล่าช้าไม่ทันใส่ปีใหม่นะคะ อ่ะ ตัวนี้นะคะ มีใครอยากได้ไหมคะ เออ ตัวนี้สวยมากๆนะคะ ทรงแขนเสื้อจะเป็นแขนตรง ทรงคลาสสิกค่ะ เวลาตรงคอเสื้อเนี่ย ไม่ ไม่ได้แบบว่าติดคอนะคะ ตัวนี้จะแบบว่าเปิดคอนิดนึง คล้ายๆกับตัวที่เราใส่ แต่ว่ามีกิมมิคในการ เอ่อ เป็นลูกไม้มีตรงชายตรงคอพับตรงนี้นะคะ อ่ะ นะคะ ตัวนี้แนะนำนะคะ ใครที่ไม่แน่ใจว่าใส่แล้วออกมาเป็นยังไง สามารถทัก inbox เข้ามาได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะให้น้องแอดมินส่งรูปที่รีวิวไปให้ดูนะคะ ดาใส่ตัวนี้ดารู้สึกว่ามันสวยก็เลยอยาก